วันหยุดยาวช่วงสิ้นปีกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ใครมี plan ไปเที่ยวไหนบ้างเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะไปไหนนะครับ เราตั้งใจจะอยู่บ้านยาวๆเนี่ยพวกเราก็หัวอกเดียวกันครับ สวัสดีครับพบกับผม mlg วันนี้เราจะมาดู 7 อันดับเกม Co-op ที่จะมาเล่นกันในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับ และแน่นอนว่าผมชอบเกม Co-op มากครับ มันไว้ทั้งเล่นกับเพื่อนๆเนาะในวันที่แบบเรามาเปิดตี้กันที่บ้านหรือว่าแบบลูกๆ แฟนครอบครัวได้หมดเลยครับ และแน่นอนว่าสำหรับสายคนโสดนะครับ ทั้งหนุ่มโสดสาวโสดก็โสดต่อไปนะครับโอ้หยอกครับผม หาเพื่อนมาเล่นที่บ้านสินั่งตะลุยเกมยันปีใหม่กันเลย อันดับที่ 7 นะครับกับเกม Elden Ring นะครับมาด้วยเกมใหญ่กันก่อนเลยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งประกาศว่าเป็นเกม of the Year 2022 ด้วยนะครับ ยังไงก็ยินดีกับเกม Elden Ring ด้วยสำหรับเกมนี้นะครับหลายคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วเนาะแต่ใครที่ไม่รู้จักเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเกมแนว Soul-like จากค่ายเกม From Software อันโด่งดังนั่นเองครับเกม Soul-like เนี่ยคือเกมที่แบบเล่นแล้วยากตายเกิดวนเวียนกัน แต่มันก็มีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกครับ คนที่ได้เล่นแล้วก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันเนาะแต่ใครที่เล่นเกมยากไม่ค่อยเก่งนะครับก็อาจจะถึงเวลาที่ลองหยิบเกมนี้มาเล่นกับเพื่อนแล้วละครับ
สวยพี่สวย
step นี้นะมึงปาแล้วก็กูกระโดดฟัน
เดี๋ยวมันหากูแล้วมันหากูแล้ว ปาไม่ใส่มัน ไม่ตายหัว
เอ้ามีดหมด เอาไป
เรียบร้อย
ต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ co-op ยุ่งยากพอสมควรครับไม่ใช่ว่าแบบเข้าเกมปุ๊บเราสามารถเล่น co-op กันได้เลย แต่ตัวเกมเนี่ยสามารถ co-op กันจนจบเกมได้นะครับพอเราเข้าใจระบบแล้วเนี่ยว่าเราสามารถ co-op กับเพื่อนได้ยังไงเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเราจะ co-op กับเพื่อนได้อย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนผมการันตีได้เลย มาพูดถึงตัวเกมกันอีกนิดนึงนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวโลกเปิดเดินสำรวจได้มีพื้นที่ให้สำรวจเยอะมากๆครับบอสมีความท้าทายทุกตัว เอาจริงๆ ไม่ต้องบอสก็ได้นะ ตัวเกมนะครับลงให้กับเครื่อง PC PlayStation แล้วก็ Xbox ครับผม อันดับที่ 6 นะครับกับเกม Lego Harry Potter Collection นะครับ ถ้าช่วงสิ้นปีหรือว่าแบบเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยยังไงก็ต้องหนัง Harry Potter ใช่ป่ะ มันต้องผุดขึ้นมาในหัวทุกคนอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยเกมนี้มันเป็นภาค Collection ด้วยนะครับ คือรวมหนัง Harry ทั้ง 7 ภาคมาอยู่ในเกมเดียวเลย ตัวเกมเนี่ยมันคือ Harry อ่ะทุกคนเอาหนังมาทำเกมนะครับแล้วก็เอาออกมาเป็นแบบแนวฮาฮากวนๆเล่นแล้วแบบเพลินๆดีนะครับเป็นเกมเหมาะกับแบบทุกเพศทุกวัยนะตัวผมเองเล่นก็ยังสนุกยังเพลินเลยนะครับชวนเพื่อนที่เป็นแฟนแฮร์รี่หรือว่าเล่นกับลูกๆก็ได้นะครับตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีความยากอะไรเลย ตรงข้ามกับเกมก่อนหน้านี้เลยครับ
ร้ายกาจ
<laughs> มีการแก้ไขปริศนานะครับระหว่างด่านใครที่ยังไม่รู้จะเล่นเกมอะไรกับครอบครัวในวันหยุดที่จะมาถึงนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเกมหนึ่งเลยครับผมเกมนะครับลงให้กับเครื่อง PlayStation Xbox และก็ Nintendo Switch ครับอันดับที่ 5 นะครับกับเกม Sniper Elite ภาคที่ 5 พอดีนะครับตรงกับเลขเลย คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรเลยครับคือการเล่ามันไม่มีความน่าสนใจเลยครับอ้าว แล้วมันมีอะไรดีครับเนี่ยหมอ คือเกมนี้นะครับจะเล่าให้ฟัง gameplay เนี่ยมันดีมาก คือคนที่ชอบหนังแนวทหารหรือหนังแนว sniper นะครับลอบสังหารเกมนี้จะตอบโจทย์คุณอย่างมากๆเลยครับ แต่คนที่ไม่ชอบก็สามารถเล่นได้สนุกเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะนะครับเล่นกับเพื่อน เกมจะเปิดโอกาสนะครับให้เราเล่น co-op กับเพื่อนนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลย ตัวเกมเนี่ยจะโยนเราเข้าไปในด่านที่มีความแบบ Open World สามารถเลือกได้ว่าจะทำภารกิจไหนก่อน ตัวเกมนะครับมีทางเลือกการบุกได้หลากหลายมาก สามารถบุกแบบเงียบๆหรือจะลุยเข้าไปแบบตรงๆก็ได้ครับ แต่แนะนำว่าเล่นแบบที่คิดว่าเราเป็นมือ sniper จริงๆนะครับ คือมันต้องเบียวนิดนึงนะครับ เกมนี้เนี่ยจะให้ประสบการณ์กับคุณที่สุดยอดมากๆอย่างแน่นอนครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตอนนั้นผมเล่นกับเพื่อน เราเนี่ยมีภารกิจต้องลอบเข้าไปทำลายอาวุธของฝั่งนาซีนะครับ ผมเนี่ยก็ให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับขึ้นไปยึดพื้นที่บนเขาเพื่อช่วยยิงสนับสนุน ส่วนผมเนี่ยก็จะลงไปภาคพื้นดิน เพื่อที่จะลอบเข้าไปในฐานทัพนะครับ ซึ่งการลอบเข้าไปเนี่ยจะมีหลากหลายทางมากทั้งลอดท่อแอร์แอบเข้าทางรั้ว หรือจะเก็บยามแถวนั้น แล้วก็แอบเข้าไปตรงๆเลยก็ได้นะครับ คือ Sniper Elite 5 นะครับ เป็นเกม sniper ที่ดีมากจริงๆนะครับ ใครยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ สามารถโหลดมาเล่นได้บน PlayStation Xbox แล้วก็ PC ครับผม มาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วนะครับ กับเกม Cuphead หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออหมอครับเกมนี้มันออกมานานแล้วนะ คือว่าตอนนี้นะครับเกมมันได้ปล่อย DLC ใหม่ออกมานะครับ ชื่อว่า Delicious Last Courses DLC นะครับ มีทั้งบอสใหม่เกาะใหม่ให้เราเดินสำรวจกัน แล้วก็มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ นั่นก็คือ Miss Chalice ซึ่งมีแนวทางการเล่นไม่เหมือนตัวอื่นอีกด้วยนะครับ อีกอย่างที่ทำให้เกมนี้มันน่าดึงดูดนะครับก็คือ art style ของมันนั่นเอง มีความสวยสดงดงามนะครับ movement ของบอสต่างๆเนี่ยทำออกมาเนียบและเนียนมาก และที่ทำให้เกมนี้มันน่าสนใจมากขึ้นก็คือเล่นกับเพื่อนนั่นเองครับ ซึ่งโดยส่วนมากนะ ถ้าผมจะหยิบเกมนี้มาเล่นก็คงจะเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวเลยครับ มันสนุกกว่าเล่นคนเดียวจริงๆนะ คือไม่ใช่ว่าเล่นคนเดียวไม่สนุกนะครับ แต่ 2 คนเนี่ยมันน่าสนใจกว่าจริงๆครับ และผมก็คิดว่าคงจะหยิบเกมนี้กลับมาเล่นใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ กับ Delicious Last Courses DLC นี้ครับผม อันดับที่ 3 นะครับ กับเกม V Rising นะครับ เกมนี้จะแหวกนิดนึง คือเราจะได้เล่นเป็นแวมไพร์นะครับ ไม่ใช่แวมไพร์ Twilight นะ เราจะเริ่มจากเป็นแวมไพร์ดาดๆนะครับอ่อนๆเลย ที่ต้องแบบกระเสือกกระสนหาเลือดกินไปวันๆนะครับ เพื่อสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้กลายเป็น vampire lord ทั้งหมดที่ว่ามานี้คือมันจะมีกลิ่นอายของเกม Survival ปนอยู่ในเกมนี้นะครับ เราจะต้องพยายามหาทรัพยากรกลับมาสร้างปราสาทออกล่าปีศาจเพื่อให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เกมเนี่ยจะเป็นมุมมอง top view นะครับที่มีระบบการต่อสู้เนี่ยที่มันดูน่าสนใจนะแล้วมีความเป็นแวมไพร์อยู่สูงมาก เช่นจะต้องหลบแสงแดดนะครับในตอนกลางวัน และต้องออกล่าในตอนกลางคืนนะครับ เกมเป็น Open World ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ 4 คนนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมาก ๆ ที่จะชวนเพื่อนๆนะครับมาออกล่าไปด้วยกันกับเกมนี้นะครับ เกมนี้นะครับลงให้เฉพาะในเครื่อง PC นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้เลยครับผม อันดับที่2นะครับกับเกม Returnal นะครับหลายคนคงงงว่าเฮ้ยเกมนี้มัน Single Player ไม่ใช่เหรอครับ แต่มันเฉพาะตอนแรกครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมได้มีการอัปเดตระบบ Co-op เพิ่มเข้ามาแล้วครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่อาจจะมีข้อ จำกัดบ้างนิดหน่อยนะครับ เช่นเพื่อนที่ไม่ได้เป็น host เนี่ยอาจจะไม่ได้รับไอเทมบางชิ้นนะครับเป็นต้น แต่โดยรวมนะครับก็ให้ประสบการณ์การผจญภัยที่สุดยอดอยู่ดีนะครับ Returnal นะครับเป็นเกมที่เราจะเล่นเป็นเซรีนซึ่งแบบเกิดเคราะห์ร้ายนะครับยานของเธอเนี่ยตกลงไปบนดาวอโทรพอสนะครับเธอจะพบเรื่องราวปริศนาต่างๆ ให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้าไปเผชิญพร้อมๆกับเซรีนเลยครับผมไม่อยาก spoil มากนะครับแต่เกมมันจะค่อยๆเฉลยเอง ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สนุกมากๆ และตอนนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วครับผมเกมนี้นะครับเป็น Exclusive บนเครื่อง PlayStation 5 เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิก Extra ของ PlayStation Plus นะครับสามารถโหลดมาเล่นฟรีได้เลยครับผมมาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับกับเกม Monster Hunter Rise โอ้เกมล่าแย้ในตำนานของคนหลายๆคนนะครับสำหรับผมเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นภาคนี้เลยครับเล่นภาคล่าสุดก็เป็นภาค World เลย แต่ผมตื่นเต้นมากเพราะเมื่อไม่นานมานี้นะครับทาง Capcom เนี่ยมีการประกาศให้ภาค Rise นะครับลงเครื่อง PlayStation แล้ว ซึ่งจะมาในวันที่ 20 มกรานะครับปี 2023 สำหรับผมก็อาจจะรอเล่นบนเครื่อง PlayStation เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นเนี่ยแล้วคิดว่าจะหยิบมาเล่นกับเพื่อนๆในช่วงสิ้นปีนี้นะครับก็เป็นเวลาที่เหมาะทีเดียว เกมจะทำให้คุณเนี่ยดื่มด่ำลงไปกับการ grinding การล่า monster เนี่ยครับจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนอย่างแน่นอน ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับคือเกมจะส่งให้เราไปล่ามอนนะครับแล้วก็เอาชิ้นส่วนจากมอนเนี่ยเช่นหนังเอยหางเอยหรือแม้กระทั่งเขานะครับมา craft เป็นอาวุธเป็นชุดเกราะนะครับเพื่อที่จะสู้กับ monster ที่เก่งยิ่งขึ้น แต่เมื่อคุณได้เล่นกับเพื่อนๆนะครับก็จะช่วยกันคิดแล้วครับว่าแบบเราจะ craft ชุดไหนดี craft ชุดนี้จะไปสู้กับ monster ตัวไหนดีนะครับเพราะแต่ละชุดเกราะนะครับก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป เกมมันไม่ได้ง่ายนะครับแต่ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยก็อาจจะทุ่นแรงไปได้บ้างนะ หรือไม่ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ top 7 เกม Co-op นะครับที่น่าเล่นในสิ้นปีนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้เอามาทุกเกมเนาะคือมันยังมีอีกหลายเกมนะครับที่ยังไม่ได้เอามาใส่ใน list นี้นะครับถ้าเพื่อนๆโดนใจเกมไหนหรือว่ามีเกมไหนที่แบบว่าอยากจะแนะนำคนอื่น ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับที่ช่องใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปแล้วครับเจอกันครับผม Merry Christmas ครับทุกคน
แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉัน